ดู อี พี สองต่อนะครับ นี่จะมองเห็นนี่เยอะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็มาชมค้างคาวที่กำลังออกเยอะนะครับเป็นล้านๆตัวให้เข้ามาดูกัน ให้ดูจุดตรงนี้นะครับ โอ้โหเยอะมากเลยเยอะมากเลยครับ นี่ ออกมานี่เยอะมาก ดูนะครับ อ่าออกมาเยอะมาก เป็นล้านๆตัวนะครับค้างคาว อ่าถ้ำค้างคาวภูผาม่าน มาชมกันได้นะครับ อันนี้เป็น อี พี สอง โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดาเลยครับเนี่ย ยังไม่หมดนะครับเยอะมาก